มาขายของข้อยอยากให้ได้ขายดี
อืม
ข้อยอย่าโตนข้อยย้านขาดทุนบ้านอื่นมาขายอีก
เอา
เออ
เอาป๊าด
เป็นดีแม่เนาะ
เอาแม่ จนค่ำแล้วหัวตะหัวใส่หมวก
โว้ยคือพากันใส่
อุ๊ย
ผู้หนึ่ง
3 คนเลยเรา
แม่สามคนเลย
สามสาว สามสาว
มึงไง เออใส่หมวกด้วยกันเลย
เออ สามสาว <laughs>
มาถือกันแต่ยี่นี่
มากันก็ใส่หมวกจ็อกกี้คือกัน
เอาเออ
เออ
แม
แต่ว่าคน่ละสีเนาะแม่
เออ
อืม พู้นน่ะ
อันนี้แม่ต้อยนะคะ นี่แม่นาง นี่แม่แตน
เลาก็ หนุ่มส่ำเราแหม เลา 74แหม
เออ เนาะ
บ่กล้าเอาแขวออก
บ่ต้องให้เห็นแข้ว
อืม
ไม่ถือว่า
แม่น
ไม่ถือว่าโหวคักได้แม่โอเคอยู่เด้
แม่นบ่ก็ถือว่าโบ้คัก
เอานะกล้องหางเจ้าจังสินั่น เออนั่นแจม เอาเจ้าจับ
แต่ว่าแม่นี่เว้ากับบ่ผิดตัวฮักคนก็ฮักอิหยังก็บ่แปลง แม่
มาขายบักทันแต่ว่าหันไปหมวกแม่สีฟ้า อันนี้สีฟ้าเรียกว่าจิตอาสานะคะ
ทายสิคะเท่าไรอายุ ติ
ทายสิคะอายุเท่าไหร่คะจิตอาสานะคะ ดูหน้าตา
โอ๊ยเนาะจะพากันเป็นบ้าเนาะ
อันนี้แม่แตนใจเกินแสนค่ะ อันนี้แม่ต้อยใจเกินล้านค่ะ
ไปงาน
อืม
แม่ต้อยใจเกินล้าน
เบื่อ
แม่แตนใจเกินแสนนี่แม่นางใจเกินร้อยค่ะ
<laughs> สารพันชนะติ สารพันชนะ
สารพันชนะเด้อ
ดีเด้อ ได้รางวัลชมเชยเนาะ
คือเสียงดีแท้ล่ะบังได้ยินอยู่พากันเว้าอยู่
จับจูดเนาะ บ่ได้ซ้อมแหม
ติกับอียาอียาไปตลาดว่างั้นแม่แม่ว่าซั่นอิหยังแม่ยินเสียงคนบอกสารพัดบ่ได้ยินผู้ใดดอก
อืม
คันมาบ้านเราบ่แม่นก็เลยว่า
อืม
พากันนั่งฟัง คันบ่เว้าบ่รู้เดะนี่
อืม
หนึ่งยกกำลังสามโอ้หนึ่งแบกสาม
แบก 3 1 แบก 3
อาจารย์สลดอันคอมเมนต์นะ
บ่แม่นสลาเดะติ
ไม่ซื้อบักทัน
อะทันบ่แม่
บ่
มันจอดสูบยา
ผู้ใดมาคือแม่อีอือแต่บ่แม่น
ทันล่ะ โลเท่าไหร่
เขียนไว้40จังแจ๋วโลด
40ค่ะ มันมัดบ่อยู่ไหม คันเอาแนวหนีบ มันบัดหมวกข้อยก็สิปลิวแหม มัน
ที่ว่าฟังหนึ่ง
ต่ำมันตื้นแหม
ครูถาแม่ไปนาอั่นซื่อๆอยู่พุ่นน่ะเขาว่ากูถากูถาจั่งใดมันจะค่อยคักซั่นดอก
เนาะ คือผู้ถ่ายดีเดะ
พี่น้องกันกูถาลูกแม่
แต่กี้ก็บ่เว้าว่า
พ่อใหญ่
ยามมื้อแลงส่ำนี้ก็สิขายของจักหน่อยก็6 โมงก็เก็บของเข้าบ้านแล้วพี่น้อง
คั นหมู่เจ้าอั่นมานั่นข้อยโอ๊ยเอาฟ้าวข้าวมาสู่กินแล้วผัดข้าวผัด
บ่ยากเรื่องนั้น
บ่ต้องมาผัดมา
ลดหุ่น บ่ต้องมาลำบากนำเด็กน้อย
หมู่หนูมักกินก๋วยเตี๋ยวกับกินกับตำบักหุ่ง
กินก๋วยเตี๋ยวพ่อใหญ่นั่นมาซุมื้อ
ก๋วยเตี๋ยวไผ
พ่อใหญ่รถเข็นนั่น
พ่อใหญ่รถเลามาแต่โรงบาลแหม
ซาเล้งอะ
อืม
แต่เลาแซ่บแซ่บกินอันนั้นหลังเว็นนี่
ข้อยเดี๋ยวโตดแล้วต่อข้อย
บ่ต้องเฮ็ดมาหรอก ลำบาก
มื้อนั้นข้อยซื้อกก๋วยจั๊บ ซื้อก๋วยจั๊บอันนั้นอันนี้ข้อยจะโตนแล้ว
พุ่นรถครูส่งเด็กน้อย